ครับก็สวัสดีอีกเช่นเคยครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผม จะพาทุกท่านไปพบกับเมนู คั่วไก่บ้านครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการทำจะเป็นยังไง ครับ ว่ารสชาติและก็หน้าตาออกมายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับขั้นตอนแรกครับใส่พริกลงไปครับ เป็นพริกแห้งครับ แล้วก็กระเทียม6กีบนะครับ หอมแดง6กีบ ตามด้วยตะไคร้ซอยนะครับ3ต้น แล้วก็ข่าอ่อนนะครับ1หัว นะครับโขลกให้เข้ากันนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องแกงนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับได้เครื่องแกงแล้วนะครับใส่เกลือลงไปนิดนึง ครับเสร็จเรียบร้อยครับพริกแกงของเราเสร็จเรียบร้อยครับ ครับ ตักใส่ถ้วย ครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีไก่นะครับไก่บ้านนะครับสับเป็นชิ้นนะครับแล้วก็จะมีพริกแกงเครื่องแกงที่เราตำเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ใบกระเพรานะครับกระเพรานี่จะเป็นใบกระเพราบ้านนะครับไปแล้วครับเตรียมน้ำมันกันเลย ครับใส่พริกแกงลงไป คนพริกแกงให้เข้ากัน เรียบร้อยใส่ไก่บ้านลงไป คนให้เข้ากันครับ เติมน้ำเล็กน้อยครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งน้ำไฟทิ้งไว้ ใส่ ตะไคร้ ลงไป ผงชูรส1ช้อน แล้วก็ ซอสภูเขาทองนะครับฝาเขียว แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลทรายครึ่งช้อนครับ คนให้เข้ากันนะครับ ตั้งไฟทิ้งไว้ ประมาณ 7-10 นาที ครับลองชิมได้เลยครับ รสชาติ ขาดเค็มใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง ใส่ใบมะกรูดลงไป 7-8 ใบ ตามด้วยใบกระเพรา เสร็จเรียบร้อยครับผม คั่วไก่บ้านครับผมไม่ยากเลยครับท่านผู้ชม ครับผมวิธีการทำก็ง่ายๆนั่นเองครับเป็นเคล็ดลับเป็นสูตรนะครับสูตรเด็ด นะครับกลิ่นหอมโชยมาเลยครับ ก็ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับขอให้ท่านได้นำไปใช้นะครับเป็น คั่วไก่บ้านนะครับเป็นสูตรนี้อร่อยนะครับหอม น่ารับประทานครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการเข้ามาชมนะครับขอบคุณสำหรับการเสียเวลาที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านและเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับสามารถนำไปใช้ได้นะครับ นำไปใช้ได้นำไปทำเป็นอาหารนะครับนำไปทำเป็นกับแกล้มได้ครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับทุกท่านขอขอบคุณ FC ทุกคนครับผม สำหรับวันนี้กับผม อ้ายเส Channel นะครับก็ ขอขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ